คู่ต่อไปในสนามที่ 12 แมตช์ที่ 136 ประเภท C บวกกลุ่ม 4 สุภเลิกและทิพากรจากเคไฟ กับวุฒิชัยและซันจากบางขุนเทียน กรรมการผู้ตัดสินคุณสมคิด สนามที่ 12 แมตช์ที่ 136 ประเภท C บวกกลุ่ม 4 สุภเลิกและทิพากรจากเคไฟ กับวุฒิชัยและซันจากบางขุนเทียน กรรมการผู้ตัดสินคุณสมคิด
หายป่ะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ไม่มีห้าขาดไปห้า เฮ้ย พี่ มีลูก Nanofly ครับผมแล้วก็ไม้แบต
คู่ต่อไปในสนามที่ 15 แมตช์ที่ 137 ประเภท C บวกกลุ่ม 5 ธนินรัตน์และณัฐพลจาก MCP กับสุจินและชาตรีจากสตามิน่า กรรมการผู้ตัดสินคุณธันวา สนามที่ 15 แมตช์ที่ 137 ประเภท
เอาเก็บใส่เป๋าไว้ก่อนเลยดอน
C บวกกลุ่ม 5
เก็บใส่เป๋าไว้ก่อนเลย